สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาสังคมศึกษานะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรามาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในครอบครัว ซึ่งให้นักเรียนนะคะได้ปฏิบัติกิจกรรมนะคะที่พอทำได้นะคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ หรือได้ทำหน้าที่นะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวไปแล้วนะคะ บางคนล้างจาน บางคนถูบ้าน บางคนกรอกน้ำ น่ารักดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนการปฏิบัติตนนะคะ ในโรงเรียนนะคะ คุณครูเคยสอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในชั่วโมงโฮมรูมแล้วก็ช่วงบ่ายสองแล้วนะคะ นักเรียนที่เข้าเรียนก็จะเข้าใจแล้วล่ะว่ามาโรงเรียนนักเรียนก็แต่งกายนะคะ ตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เมื่อถึงหน้าประตูแล้วนะคะ นักเรียนก็นะคะ สวัสดีทักทายคุณครูว่าถึงเวลานะคะนักเรียนก็ไปเข้าแถว แล้วก็ฟังคุณครูอบรมในแต่ละวันใช่ไหมคะ แล้วก็เดินเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเข้าห้องเรียนเราก็จะนั่งสมาธินะคะ ก่อนเรียนทำให้เรามีสมาธิในการเรียนมากขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นพอเข้าห้องเรียนนะคะ เราก็ตั้งใจเรียนตามตารางเรียนใช่หรือเปล่าคะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่พูดคุยกันนะคะ ไม่เล่นในห้องเรียน อันนี้เป็นระเบียบปฏิบัติซึ่งเราได้คุยกันไปแล้ว ส่วนนักเรียนที่นะคะติดธุระหรือไม่สะดวกเข้าเรียนนะคะ คุณครูจะ ถ่ายนะคะ ข้อมูลในหนังสือให้นักเรียนอ่านศึกษาเพิ่มเติมนะคะต่อไป เรามาเรียนการปฏิบัติตนนะคะใน ที่สาธารณะนะคะนี่ค่ะ การปฏิบัติตนในที่สาธารณะนะคะ เราได้คุยกันไปในชั่วโมงโฮมรูมแล้วก็ประมาณบ่ายสองที่เราสรุปบทเรียนไปแล้ว ใครที่นะคะเข้าเรียนก็จะเข้าใจแล้วว่าในที่สาธารณะเราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเช่นเรายกตัวอย่างกันว่าถ้าเราไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ ถ้าเรามีขยะ เราก็ นำขยะไปทิ้งในที่ ขยะที่เขาจัดเตรียมนะคะไว้ให้นะคะ แล้วก็ไม่เด็ดดอกไม้นะคะ หลายๆอย่างนะคะ หลายๆอย่างที่เราได้คุยกันไป ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนไม่เป็นไรนะคะ คุณครูจะถ่าย หนังสือนะคะให้เป็นข้อมูล แล้วก็ให้นักเรียนไปอ่านหรือศึกษาเพิ่มเติม แล้วทำแบบฝึกหัดให้คุณครูนะคะ เนี่ยค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เขาว่าบอกว่านะคะ นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันลงในแผ่นภาพ นะคะ นักเรียนจะทำรูป อะไรก็ได้ที่สวยๆไม่ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะทำรูปแบบอื่นก็ได้ แล้วก็เขียนลงไปนะคะ การปฏิบัติตนในครอบครัว นะคะทำอย่างไร เยอะเลยใช่ไหมคะเชื่อฟังพ่อแม่ก็ได้ ช่วยทำงานบ้าน ช่วยทำอะไรบอกเป็นข้อๆการปฏิบัติตนในโรงเรียนก็บอกเป็นข้อๆแล้วก็การปฏิบัติตนในสาธารณะ นะคะ ก็บอกเป็นข้อๆนะคะ สองข้อสามข้อก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ลายมือสวยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ